ได้รู้ว่าใคร มีเธอผู้เดียวในหัวใจ แค่เธอไม่เคยจะรู้มัน
เพลงนี้นะคะ อย่าวัดด้วยสายตาจากพี่บีมจารุวรรณค่ะ ประกอบละครเรื่องคุณแม่สวมรอย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ติดตามละครเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ครั้งแรก หรืออาจจะเดินแบบว่าพระเอกนางเอกตกกันใน MV เมื่อกี้นี้นะคะ ก็ไปติดตามละครเรื่องนี้กันได้ค่ะ คุณแม่สวมรอยนะคะ เป็นละครรีรันในช่วงบ่าย บ่ายโมง 45 นาทีเป็นต้นไปกับทางช่อง 3 5 วันรวดเลย จันทร์ถึงศุกร์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะนอกจากละครแล้วในช่วงนี้นะคะทิปมีสิ่งดีๆที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับศิลปินนักร้องลูกทุ่งคนเก่ง และได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนมาทั่ววงการกันแล้ว ต้องขอต้อนรับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฝ้ายสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
โอ้โห มาในวันนี้พี่ยิ่งยงสดใส
เราต้องใส่ใจตัวเองทานอาหารหลากหลายให้ครบ 5 หมู่นะครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และมีตัวเสริมคือถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีตัวนี้ครับผมทำไมเลือกถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเพราะว่าเขามีโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP พี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ทานได้เพราะเรามีเครื่องหมายฮาลาลด้วย รางวัลการันตีสินค้าขายดี Food Ingredient Asia 2019 หรือว่า FI Asia
ค่ะ
มาปีนี้สินค้าขายดีจากวัตสันครับ
โห
และยังมี Top Brand Award 2020 และ ASEAN Top Quality Award 2020 นี่คือรางวัลการันตีครับ
คือเยอะมากแล้วก็พิเศษกว่านั้นวันนี้พี่ยิ่งยงมามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ใช่ครับ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ สั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี1ชุดนะครับ 6 กล่องในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้น พิเศษสำหรับคนที่สั่งซื้อ 2 ชุดจะได้รับกาแฟผสมถั่งเช่า 3 ถุงจำนวน 15 ซองครับ ในราคา 2,000 บาทเท่านั้นครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อคนละไม่เกิน 2 ชุดเท่านั้น และขออนุญาตจำกัดสายแค่ 600 สายเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าใครอยากสนใจทดลองนะครับ เรามีชุดทดลอง 1 กล่อง 300 บาทครับ สนใจทดลองโทรศัพท์ 02 026 5888 หรือที่ Line @LP88 นะครับ สะดวกมากยิ่งขึ้นตอนนี้มีขายแล้วที่ Extra ใน 7-Eleven CJ Supermarket ง่ายๆครับ 4 แคปซูล
ค่ะ
49 บาทเองครับผม
โอ้โห คือราคาดีมากแล้วต้องบอกว่านอกเหนือจากพี่ยิ่งยงกันแล้วยังแนะนำให้กับคนในวงการทานกันด้วยเยอะมาก
เยอะแยะมากมายถามว่าใครไม่ทานมั่งดีกว่านะฮะ
นั่นน่ะสิ
ก็ตั้งแต่คุณอาภาพรคุณพ่อไวยพจน์นะครับเราจะมาคุณเชอรี่เมฆวัฒนาคุณวิลลี่เมกอินทอสคุณพีเคทางเช่านี้เลยครับไปแจกพี่น้องในชุมชนมากมายนะครับ
ค่ะ ให้พี่ยิ่งยงย้ำโปรโมชั่นดีๆอีกทีนึงค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษนะครับสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี1ชุดนะครับ6กล่องราคาแค่ 1,000 บาทเท่านั้น พิเศษสำหรับท่านที่สั่งซื้อ 2 ชุดนะครับนี่แถมฟรีไปเลยครับกาแฟผสมถั่งเช่า3ถุงจำนวน15ซองครับโอ้โหราคาแค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองน้องฝ้าย
ค่ะ
จำกัดสิทธิ์ในการซื้อคนละไม่เกิน2ชุดเท่านั้นนะครับแต่วันนี้ขออนุญาตจำกัดสายด้วยครับแค่600สายเท่านั้นสนใจโทรศัพท์ 02 0265888 หรือว่าที่ไลน์ @lp88 นะครับ มีให้ชุดทดลองด้วยนะครับ 1 กล่อง 300 บาทครับ โทรศัพท์ 02 026 5888 หรือว่าที่ไลน์ @lp88 สะดวกมากยิ่งขึ้นตอนนี้มีขายแล้วที่ร้านเอ็กตร้าใน7 e เ e ่ e และ CJ Supermarket นะครับ 4 แคปซูล 49 บาทนะครับ โอ้โห ถั่งเช่ายิ่งยง เป็นหนึ่งในใจยิ่งยง 24 ชั่วโมงครับ
นี่แล้ววันนี้พี่ยิ่งยงตัวจริงเสียงจริงมาการันตีแบบนี้มั่นใจได้เลยแล้วก็ทางรายการนะคะหมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณพี่ยิ่งยงมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทำไมคนทำประกันไม่ค่อยเป็นมะเร็ง
แต่คนที่ไม่ทำประกัน
ดันเป็นมะเร็งนี่ถ้าไม่เป็นมะเร็งนะทำไปนานแล้วเนี่ย
ทำประกัน CI Super Protect คุ้มครองมะเร็งและโรคสมอง เป็นไม่เป็นก็ได้เงินคืน 100% CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
เพราะลูกเราต้องดูแลตลอด 24 ชั่วโมง มีโอกาสที่จะเสียได้ตลอดเวลาค่ะ
พอสึกออกมาเขาบอกว่ากำลังเข้าพิธีแต่งงานอยู่เลยครับ
มันต้องเจอผู้หญิงเดินตามข้างทางมาบ้างอ่ะทำไมคนอื่นไม่รับมารับคนนี้อ่ะ
ผมจะบอกกับทุกคนแล้วเขาไม่ขึ้นหรอมั้ง
จับให้ได้ค่ะหนังคาเขาต้องติด GPS
โอ้โห ผมว่าเราข้ามเรื่องนี้ไปจะดีกว่า
ต้องละเอียดละเอียด
เจอศพเขาลอยน้ำ
ทีเด็ดลูกหนี้
ใครเอ่ยไล่ขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายได้เป็นกลอนไหล
วันก่อนฉันนั่งรถเมล์เห็นคนโวยวายเพราะไม่มีคนขับพวงมาลัย
มาสักที 10 โมงครึ่ง
นอกจากดูบ้านเราเองแล้วเนี่ยเราต้องดูบ้านของผู้ชาย
ดูนิสัยเราด้วย โสดอาจจะไม่สนิท อาจจะสนิทแต่ก็ไม่โสด
สนิทบางเวลา
แต่ว่าบางทีอ่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว8 โมงเช้าจันนี้
ต้อง3กด3 3
ยืนยันเลยพี่ไม่กลัวเมีย
รู้สึกเดี๋ยวกลับไปบ้านแตกครับ
สารภาพไหมครับอยากบอกเมียที่บ้านบ่นน้อยๆหน่อย
สารภาพ
ขอทริคเด็ดจัดการเงิน
มารายการเนี้ยสมมุติว่าได้ 20,000 แล้วก็บอก10,000 เดียว โอ้หมดกัน
ชนะทรีซีรีส์สนุกกับซีรีส์ดังสุดฮอต
ข้าคือองค์ชายยีซอนตัวจริง และเป็นผู้นำพ่อค้าเร่ด้วย พูดจาเหลวไหลทั้งเพ
พระพันปีออกหน้าเปิดโปงเรื่องอดีตพระราชาถูกสังหารนะครับ
หม่อมฉันมีหลักฐานเกี่ยวกับชาติกำเนิดของฝ่าบาทมาถวายให้เพคะ พระพันปีหม่อมฉันมีหลักฐานเพิ่ม
หน้ากากจอมบัลลังก์ชนะทรีซีรีส์ทุกวันอังคารเวลา 22:50 น.ทางช่อง 3 กด 33
เราเป็นคนกันเองของวีก็เหมือนของอ้น
ฉันไม่ชอบใช้ของร่วมกับใคร
คุณกำลังใช้ผมเป็นเครื่องมือในการยั่วคุณอ้น คนที่มันทำพังมันคือคุณไม่ใช่คุณอ้น
สู้กันไม่สนุกหรอกนะเพราะว่าแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย
ฉันบ้าได้มากกว่านี้มากกว่าที่เธอคิดแน่
เพลิงรักเพลิงแค้น ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14:05 น.เริ่ม 6 พฤศจิกายนนี้ทางช่อง 3 กด 33
2 พฤศจิกายนนี้ พบกับน้ำฝน บุช และป๊อปปี้ ในแซบพาซ่า บ่ายโมง 45 ช่อง 3 กด 33
พลาซ่า
พระจันทร์จะดูแลดาราดวงน้อยๆดวงนี้เอง
ลาออกไปซะ แล้วก็ออกไปจากชีวิตของคุณจันทร์โดยถาวร โดยไม่หวนกลับมาอีก
คุณไม่มีสิทธิ์มาดูถูกครอบครัวฉันแบบนี้นะ
สนุกดีออกที่ชะตาชีวิตของใครบางคนเนี่ยอยู่ในกำมือเรา
ฉันขอโทษนะคะ ทูลหัวของบ่าว ลืมบ่าวซะเถอะนะคะ
ดาวเคียงเดือน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 18 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33
คืนนี้เบาๆวะล่ะ กินเบาๆ เต้นเบาๆเบาๆก็เบาๆ ชาวลีโอวันนี้รวมกันเบาๆวะล่ะ
รวมกันมันกว่าโซดาลีโอ
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย
ประกัน CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
The Gallery at เกาะช้าง วิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz
กลับมาอยู่กันต่อกับครอบครัวดนตรีแชร์ในทรีคอนเสิร์ตในเบรกที่ 2 นี้นะคะ เบรกที่แล้วเนี่ยเราจัดเต็มในเรื่องของเพลงประกอบละครเนาะไม่ว่าจะเป็นเพลงในช่วงค่ำนะคะ หรือเป็นละครในช่วงบ่าย ช่วงนี้มาถึง rerun ในช่วงเย็นกันบ้างค่ะ กับละครเรื่องลมซ่อนรักเพิ่งลาจอกันไปสดๆร้อนๆเลยนะคะ ที่ได้สาวแต้วณฐพรนะประกบคู่กันกับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะโอ้เคมีคู่นี้ก็ฟินมากๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นลาด้วยละครเรื่องนี้กันนะคะ เรามีเพลงประกอบละครทิ้งท้ายกันด้วยกับเพลงที่มีชื่อว่าลมซ่อนรักค่ะ